โอ้โห ฝีมือใครเนี่ย จุ๊มเม่ง มีคนทำพื้นเปื้อนอะ
อ่ะจริงดิไหนใครอ่ะ
โอ้โห ดำยันลิ้น ไม่ใช่เท้าจุ๊มเม่งหรอ
ป๊าป๊ากับเฮียใดแน่เลย
ไหนใจดีดูมังคุดหน่อย
มังคุดอวบอวบโอ้ยลูกใหญ่ขาวโบ๊ะเลย
ไหนเฮียดูมังคุดหน่อย
จะดูทำไม
ก็จุ๊มบอกว่าเท้าเฮียสกปรก
แล้วเชื่อจมเหรอ
อ่า ดูหน่อยนะ
ว้าย
โอ้ยมังคุดเฮียขาวโบ๊ะเลย
ขอบคุณค่ะ
จุ๊มเช็คหมดแล้ว เหลือจุ๊มคนเดียวนี่แหละ เนี่ยดูเท้าตัวเองดิ ไหนดูหน่อย
นี่ไง อุ้ยทำไมมือดำ
มาดูอีกข้างดิ
นี่ไง
โอ้โห ชัดเจน ไม่ต้องสืบแล้วไปทำอะไรมา
ว้ายชื่อเหม่ไปเล่นกับน้องเต่ามา
ทีหลังก็ให้พี่เอล้างเท้าก่อนเข้าบ้าน
โอเคพี่เอล้างให้สะอาดนะครับชื่อเหม่งมีอะไรชื่อเหม่งมีอะไร
เอาอะไรมาอีกแล้ว
ชื่อเอาแฟมิลี่การ์ดมาให้
เอามาทำไม
เอามาฆ่าเชื้อไง
แล้วกินเท้าตัวเองทำไม
จุ๊เหม่งคันมีเชื้อโรคและจุ๊เหม่งคันน่ะ
น่ะ แฟมิลี่การ์ดสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิวกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์
ผิว
สามารถกำจัดไวรัสแบคทีเรียและเชื้อราได้
และ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
แฟมิลี่การ์ดครับผม